สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็วิ่งคันนากันวันนี้ อันนี้ก็กำลังเหยียบอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็วิ่งหมดทุกอันเลยทุกกระทงเลยนะครับนู่นแหละยันป่านะครับที่เป็นคันนาก็วิ่งหมด ข้างเดียวมั่งสองข้างมั่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาชมคันใหม่กัน ช่วงนี้ก็กำลังเหยียบอยู่นะครับ อย่างนี้วิ่งแบบข้างเดียวนะครับ ก็ กำลังย่ำอยู่เหยียบอยู่เดี๋ยวก็วิ่งกันซ้ายก็เสร็จเดี๋ยวเราไปดูคันใหม่กัน มัวแต่ไปรับจ้างนะครับไม่ค่อยมีเวลามาดูแลนาตัวเองเจอดินแข็งก็ให้แต่นี้วันนี้ จะวิ่งยากหน่อยวิ่งหลายเที่ยว ก็ชายคันนี่มีฟางหนุนผานอีกไม่ได้จุดไฟ รอยวิ่งชายคันนานี้ก็กันไฟนะครับ กลัวไฟไหม้ท่อยาง พร้อมแล้วครับจะวิ่งคันนี้ จะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเข้าถ้าไม่เข้าก็ต้อง วิ่งซ้ายขวาประกบนะครับ อ่ะไปพร้อมกันเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับวิ่งแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แกแข็งไหม อ่าค่อนข้างจะแข็งหน่อย แข็งก็ต้องวิ่งนะครับท่านผู้ชม ถ้าขยันกลับรถก็เดินหน้ามาก็ได้ครับถ้าขี้เกียจก็ถอยหลังมาเลย นะจะวิ่งคันนาก็ลืมใบดันหน้ามาอีกโอ้โหแต่ละองค์ แล้วจะเก็บหัวมุมยังไงเสียเวลาไปเอาใบดันหน้าอีกนี่ อ๋อปกเป๊กปกเป๊กเลย ความยาวของคันนาคันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักห้าหกสิบเมตรได้นะครับ โอ้ยย้อนแสงหรือเปล่านี่ นี่แหละครับวิ่งทำกลางหมอกและควันเลย อ่าถึงก็ร้องอ่ะ โถก็ดอน ยังนะครับยังความลึกยังไม่พอนะครับต้องวิ่งลงไปอีก อ่าเริ่มปนแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่งัดมาแล้วครับก้อนขี้แตหนึ่งก้อนโอ้เป็นแถบเลย เดี๋ยวเที่ยวต่อไปก็จะถอยย่ำข้างๆครับด้านขวามือเรา ให้ดินมันป่น นี่แหละครับเริ่มถอยเหยียบมาแล้ว อ่าเที่ยวเดียวนี่เริ่มป่นแล้วครับดิน เดี๋ยวในกรณีที่คะนาใหญ่เราก็จะเซาะด้านขวามือเรานะครับของเก่าออกค่อยๆเซาะนะครับ ทีนี้เมื่อได้ความลึกตามที่เราต้องการแล้วก็ทีนี้ก็ชักดิน ขึ้นหัวคะนาครับทางซ้ายมือเรา นี่เอาให้ติดฐานกันไปเลย ทีนี้เราก็เริ่มถอยเหยียบแล้วนะครับ อ่ากลัวดินไม่พอครับก็ต้องวิ่ง จากข้างนอกมาช่วยด้วย อ่าขากลับมาก็ถอยมาเหยียบนะครับจะได้แน่นๆ ทุกเที่ยวนะครับขากลับก็ต้องถอยเหยียบมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาวิ่งเสร็จแล้วถ้าจะมันใหญ่เกินไปก็จะมาเซาะข้างซ้ายอีกนะครับ เรื่องเอียงมันเรื่องธรรมชาตินะครับเพราะคะนามันสูง อย่างนี้เอียงยังน้อยไป อ่าต้องวิ่งอีกนะครับความสูงยังไม่เป็นที่พอใจ อ่าถอยเหยียบนะครับ อ่าเริ่มเอียงแล้วเริ่มเอียงแล้วครับ นี่เป็นการเดินหน้าเหยียบนะครับ แสดงว่าความสูงพอแล้วนะครับ เที่ยวนี้ก็เดินหน้าเหยียบนะครับ ด้านข้างคัน จะเดินหน้าเหยียบถอยหลังเหยียบก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดเลย แต่ส่วนมากถ้าเป็นรถใหญ่นี่เขาจะถอยหลังเหยียบนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นด้วยการบังคับล้อหน้าเป็นรถที่เป็นเป็นเพลาเดียวนะครับรถใหญ่แต่อย่างนี้สองเพลาก็ เดินหน้าก็ได้ถอยหลังก็ได้ครับ control ง่ายดี น่าจะเหยียบเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็จะวิ่งกันซ้ายแล้ว วิ่งกันซ้ายหรือว่าวิ่งเก็บชายคะนานะครับ เนี่ยครับวางผานเก็บชายคะนาแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับคะนานี้เป็นการวิ่งคะนาแบบข้างเดียวนะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นที่พอใจของคนวิ่งนะครับ ของเจ้าของนา อ่าเอาไว้พบกันโอกาสหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตามสวัสดีครับ